สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกๆท่านครับผม วันนี้ควานและแม่ควานมาปลูกหญ้าครับผม มาปลูกหญ้า โอ้ยทำไมเปลืองพันหญ้าแท้นอครับ ก็พันหญ้ารถหนึ่งได้กี่ร่องครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณ10ร่องครับ <laughs> รถคันรถครับ พันหญ้าหนึ่งคันรถครับผม โอ้เปลืองพันหญ้าอยู่ครับ มากับแม่ควานครับวันนี้ วันนี้ก็มีภารกิจปลูกหญ้าครับ ปลูกหญ้าให้น้องช้างที่ตกงานครับผม บ้านน้องสมโชคครับ ดูไปแล้วพันหญ้าน่าจะไม่พอครับผมพอเราปลูกแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยววันละคันวันละคันครับ ก็น่าจะเสร็จ ก็น่าจะเสร็จภายในอาทิตย์อยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่าพันหญ้าที่เราซื้อไว้จะพอไหมครับนะครับ ควานก็มากับแม่ควานครับ ก็ตอนนี้สับใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็จะกลบครับผม ครับใส่ปุ๋ยแล้วก็จะกลบพออากาศร้อนครับ อากาศร้อนมากครับผม นี่มาทำงานกับแม่ควานครับ แล้วก็ควานรัก ควานรักก็ขึ้นไปเอาจอบครับผมขึ้นไปเอาคลุมาใส่ปุ๋ยครับ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกๆท่านครับผม ครับพื้นที่เมื่อเช้าเพิ่งให้เขามาไถใหม่ครับผม มาไถแล้วก็ยกล่องครับไถแล้วก็ยกล่องครับผม ไม่รู้ว่าหญ้าที่เราซื้อไว้จะพอหรือเปล่าครับผม พอหรือเปล่าเพราะว่าค่อนข้างเปลืองพันหญ้าครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับผม ปลูกไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งคันก็ได้ประมาณ10ร่อง ถึง10ร่องไหม ประมาณนั้นเนาะ7-8ร่อง <coughs> ประมาณนี้ครับผม พอเรียงตามร่องแล้วก็สับครับผม สับให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ ชิ้นเล็กๆนี่ครับ ผู้เชี่ยวชาญครับในการปลูกอ้อยครับผม วันนี้พามาปลูกหญ้าครับโอ้ยมันสับง่ายหรือว่ามีดไม่คมอ๋อมีดไม่คมมั้ง ครับผม ก็ พื้นที่หญ้าที่ซื้อไว้ 3,000 คะแนนก็ จะเต็มหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับผมก็ลองปลูกไปเรื่อยๆครับปลูกไปเรื่อยๆข้างๆควานก็ปลูกต้นกล้วยครับ ครับปลูกต้นกล้วยเดี๋ยวว่าจะเอายางนามาปลูกอีกครับผมเป็นยางนาก็ได้ซื้อกล้าพันธุ์ยางนาไว้แล้วครับ ครับผมก็จะปลูกยางนาไว้รอบๆจะปลูกแซมต้นกล้วยครับ นะครับข้างๆร่องก็ควานปลูก ต้นกล้วยไว้ครับ เพื่อน้องช้างได้กินครับผมเวลากล้วยมีลูกมีโนมีอะไรก็จะได้ตัดให้น้องช้างครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ7ไร่ครับผม7ไร่ <laughs> ที่ประมาณ7ไร่ครับก็จะพยายามหาพันธุ์หญ้าครับ มาใส่ให้พอครับผมก็ยังไงก็ มีข่าวสารมาแจ้งคุณแม่ FC ครับผมสารมาแจ้งคุณแม่ FC ครับ แจ้งคุณแม่ FC ก็คุณแม่ก็ปอกหญ้าที่บ้านครับผมนี่ คุณแม่ก็ปอกหญ้าที่บ้านรอครับผมปอกพันหญ้ารอครับควานก็ไปตัดมาไว้ให้คุณแม่ปอกครับ ไปตัดพันหญ้ามาไว้ให้คุณแม่ปอกควานแล้วก็แม่ควานแล้วก็ควานรักก็มาช่วยกันปลูกที่นี่ครับ ช่วยกันครับผมเพราะว่า <laughs> ไม่มีคะแนนที่จะจ้างผู้ช่วยครับผมไม่มีคะแนนที่จะจ้างผู้ช่วยครับก็ทำเอง ทำเองปลูกเองนะครับเพื่อน้องช้างครับผมเพื่อน้องช้างได้กินหน้าแล้งครับได้กินหน้าแล้งเพราะว่าพื้นที่ของเราก็หมดโครงการครับผมหมดโครงการของคุณจันทร์ครับ เราก็มาปลูกเองเพราะว่าที่บ้านของเรามีหลายเชือกครับ มีหลายเชือกครับผม มีหลายเชือกก็ต้องปลูกเองครับผมเพื่อให้น้องช้างได้กินอย่างเพียงพอครับ ในยามหน้าแล้งครับผมสู้ๆครับผม <laughs> ขอบคุณคุณแม่ FC ทุกๆท่านครับผมที่ช่วยอุดหนุนผลไม้ครับผมทำให้ ครอบครัวน้องสมโชคมีคะแนนครับผมซื้อพันหญ้าครับมีคะแนนซื้อพันหญ้าแล้วก็ มีคะแนนเป็นค่าไถครับผมเป็นค่าไถก็อย่าลืมฝากคุณแม่ FC ครับผมวันศุกร์ครับวันศุกร์วันเสาร์ก็มาช่วยอุดหนุนผลไม้ครับมาช่วยอุดหนุนผลไม้ที่บ้านน้องสมโชคครับผมไหลเพื่อเป็นทุนครับผมในการไถแล้วก็ซื้อปุ๋ยซื้ออะไรครับผมปลูกหญ้าให้น้องช้างครับ ปลูกหญ้าให้น้องช้างบ้านน้องสมโชคครับผม ปลูกหญ้าให้น้องช้างบ้านน้องสมโชคครับ ครับผมฝากคุณแม่ FC ด้วยครับผม วันศุกร์วันเสาร์ครับที่บ้านน้องสมโชคมีไลฟ์สดครับผม วันศุกร์วันเสาร์ฝากคุณแม่ FC ทุกๆท่านด้วยครับผมอย่าลืมมาอุดหนุนครับผลไม้ <laughs> ผลไม้ครับเพื่อเป็นคะแนนปลูกหญ้าหาพันธุ์หญ้าปลูกหญ้าค่าไถครับ ค่าไถครับผมก็ฝากคุณแม่ FC ทุกๆท่านครับผม ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องช้างที่ตกงานบ้านน้องสมโชคทั้งสามเชือกด้วยครับผม ก็ไม่มีอะไรครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้ช่องพลายสมโชคด้วยครับขอบคุณมากครับผม